ก็สวัสดีครับ วันว่างๆมารีวิว การปักคืนของนกกวักครับผม อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเด้อเป็นหุ่นยางไม่มีนกจริง แล้วก็ไม่มีนกเข้ามา อันนี้คือรีวิวให้ดูว่าการใช้งานครับผม อันนี้เป็นหุ่นนกกวัก ใช้ปักคืนด้วยคืนสีเขียว 30 หลัก วิธีปักครับผม สถานที่ธรรมชาติ ลักษณะการใช้งานครับผม คืน 30 หลัก ปักง่ายครับผม ไม่ต้องปักรอบนกนะผมนะ ปักแค่ว่าดักทางว่าสังเกตด้านหน้าครับผมเนาะด้านหน้าก็ที่โล่งๆครับผม อันนี้คือหันด้านข้างให้นกเห็น นกป่าเห็นแล้วจะวิ่งเข้ามาเตะ อันนี้คือสลับ ปักฟันปลาสลับมั่วๆไปเลยให้รอบนกไปเลย ไม่ต้องปักเรียงแถว หรือว่า ปักเป็นวงกลม ไม่ต้องปักครับผมปักมั่วๆไปเลย ปักมั่วเสียบไปเลยครับ ปักดักไปเลยครับผม แล้วก็ให้รอบนกนี่ครับผมปักมั่วๆไม่ต้องไปปักเรียงแถวเพราะว่า30หลักนี่เหลืออยู่แล้วครับผม เพราะว่าไม่ได้ตีวงกว้างเหมือนต่อไก่ ลักษณะครับผม ถ้าข้างหน้าก็สังเกตเดี๋ยวผมจะยกกล้องขึ้นให้ดูว่าเป็นหน้าน้ำ สังเกตว่าน้ำต้องอยู่ด้านบน เพื่อนกเข้ามา ฝั่งกล้องนี้จะลงจะโล่งจะทึบ แล้วก็ไม่แนะนำใต้ต้นไม้นะผมนะ ให้ที่โล่งๆเพราะว่าถ้ามาตามต้นไม้เนี่ยนกก็จะอยู่บนต้นไม้แล้วก็ร้องแล้วก็ไม่ค่อยลง ถ้ามีตัวก็โดนแน่นอนครับผม อันนี้คือรีวิวให้ดู ก็บอกไว้ก่อนอีกทีครับผม เพราะว่านกตัวนี้ก็มีพรบคุ้มครองเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ผิดนะผมนะ อันนี้คือ ผมรีวิวให้ดูการปักครับผม จะปักมั่วๆไปเลย ปักเสียบมั่วเลย จะไม่เป็นแถวเหมือนต่อไก่ ตีวงกว้าง ถ้าเป็นไก่ก็ใช้อย่างนี้ก็ได้ครับผม ปักมั่วๆไป แล้วก็เปิดลำโพงปิดไว้ครับผม แล้วก็มาเปิดเสียงให้ฟัง ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมอันด้านหน้าครับผมจะเป็นร่องน้ำครับผม เป็นร่องน้ำลักษณะครับผม พอดีมาหาหน่อไม้ก็เอามารีวิวให้ FC ได้รับชมครับผม ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ไป ดักครับผมแล้วก็ไม่ได้ไปต่อครับผม ส่วนมากก็แค่ รีวิวเพราะว่าเคยโดนมาครั้งหนึ่งแล้วก็กลัวนะครับเนาะเพราะว่ามันทุกวันนี้ จะทำอะไรก็ผิด ไปหมดเกือบทุกๆอย่างครับผมถ้าเป็นสัตว์ป่าพรบคุ้มครองเกือบทุก นกทุกชนิดครับผม ลักษณะนี้ครับผมแล้วก็ตอนนกจะวิ่งมาตรงที่ว่า ด้านตรงๆครับผมต้องว่าหันนกหมุนนกให้ด้านข้างให้นกป่าได้เห็น ตรงที่โล่งๆไกลๆก็ติดถนนก็คือ เป็นร่องน้ำประมาณนี้ครับผมเนาะ พอดีมาหาหน่อไม้บงหวาน ก็เลยเอามารีวิวให้ดู แล้วก็เปิดเสียงคอไปเรื่อยๆครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้ ไม่เกิน5 นาทีครับผมถ้ามีตัวนะแถวนี้แต่ว่าแถวนี้ไม่มีครับผม เพราะว่ามันโล่ง แล้วก็ ไม่มีพื้นที่ที่ว่านกอาศัยอยู่ คือสังเกตว่าถ้าเกิดว่านกมันร้องจุดเนี้ยยังไงก็ได้ตัวครับผมอันนี้คือรีวิวนะผมเนาะ FC เป็นเพียงแค่การรีวิว เพื่อได้อัปเดตวันต่อวันลง ทางช่องให้ได้รับชมครับผม อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับผม ปักง่ายครับผมดักง่าย ก็ฝากขอบคุณครับผม FC ที่เข้ามารับชมและติดตามกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมเนาะขอบคุณครับคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆทุกท่านครับผม